วันนี้พี่ชายเบอร์หนึ่งจะพาเด็กหญิงวันใหม่ไปกินอาหารเย็น
เบอร์หนึ่งกินยัง
เฮ้ยเอาดีๆสิเอาใหม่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  วันนี้พี่ชายเบอร์หนึ่งจะพาเด็กหญิงวันใหม่ไปกินอาหารเย็น
เย้เบอร์หนึ่งเก่งมากเบอร์หนึ่ง้
เฮ ย
เย้
ไม่จริงใจเลยเอาไป
เย้
หิวยัง
มาก
ได้โปรดเหรอ
แบบใช่ขอร้องเลยอะ
หลับไปแล้วครับ เอาตื่นยังตื่นยัง ถึงแล้วนี่อุเมดะ ไป
ไป
พาเข้าไปเลย
ถึงแล้ว
พาเข้าไปเลยไปพาเข้าไปเลย พร้อมยัง พร้อมยัง ตื่นยัง อาหารมาตื่นปะ
ตัวนี้ซูชิจะมีทั้งหมด7คำตัวนี้จะรวมทั้งตัวอูนิด้วยนะครับ
ตื่นเลยเหรอ
อร่อยมาก รับ อร่อยอร่อยมาก
ทำไม
อร่อยมาก
ต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่ main course นะครับ main course ที่จะได้ทานวันนี้มีทั้งหมด 4 รายการ
อร่อยมากเลย
ไงอิ่มไหม
สุด
ฮะ
สุด
อร่อยปะ
มาก
ต่ออีกรอบเลยปะ
เอาสิ
ไปสิไป ไปเดินเข้าไปเลย